หมามาตามหน้าบ้านค่ะ แม่ไปให้อาหารนางบ้านนางเปิดมา หมามาตามหน้าบ้าน หมามาตามยิงยิงยิง หมามาฉี่ไว้อีกแล้วนะหมาฮะหมา ทำไมลูก ทำไมฝนจะทำไม ฝนจะทำไม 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 ฝนจะทำไมบอกดิฝนจะทำไมฮะจะกินนะดิ จะกินแม่ล็อกประตูไว้ไม่ให้เข้าเพราะว่าเนื่องจากว่าแม่อ้อมอ่ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็คือตั้งไข่ไว้ให้แล้วทีเนี้ยกลัวว่ามันร้อนก็เลย แม่อ้อมก็เลยแบบ ไม่ให้เข้าไปข้างในไง ฝนมานี่มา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 ฝนมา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 แล้วฝนมามามา ฝนมามีไม่มาเดินไปจะเรียกเป็นแมวฝน มามามา มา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  มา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  ต้องเรียกแบบนี้นะมันเรียกเมียวเมียวมันไม่ได้มามามา ฝนเอาอะไรลูกเดินลิ้นห้อยมาเนี่ยป้อนยากระตุ้นภูมิไปละ ฝนจะเอาอะไร อ้วนเอาอะไรลูกอ้วนเอาอะไรฮะอ้วนจะเอาอะไร อ้วนเอาอะไรอ้วนเอาอะไรอ้วนจะเอาอะไรลูกฮะ แม่อ้อมได้ยามาจากแม่เอแล้วได้ยากระตุ้นภูมิมาแล้วได้ยาทาตัวมาแล้วคราวเนี้ย แล้วก็ได้ ตัวที่แบบ กระตุ้นแบบยาดีเลยอ่ะมา 2-3 อย่างแล้ว คือจาก น้องน้ำอ่ะที่เป็นเพื่อนแม่เอ๋เป็นอาสาด้วยกันนะเขาส่งมาให้อ่ะค่ะเขาเอามาให้แม่เอ๋ถึงบ้านเลย เขาเอามาให้หลบฝนน่ะถึงบ้านเลย โชว์หุ่นหน่อยสิลูก ค้างจริงๆทำไมอะฮะทำไมเดี๋ยวสิเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวลูกมันยังไม่6 โมงเลย กินทั้งวันเนี่ยเข้าบ้านไปแล้ว มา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  มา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  ตกลงจะกลัวแม่ไม่กลัวแม่กลัวแม่เปล่า <laughs> โมโห ไปแล้วค่ะไปหาของกินให้ฝนก่อนค่ะ จะกินนะ โอ๊ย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  จะตายแล้วค่ะ จะตายแล้วแม่ฝนจะตายแล้ว โอ๊ยฝนจะตายแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ฝนจะตายแล้ว เอา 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 แม่ยังไม่ได้กวาดพื้น ให้กินยาค่ะ กินยาก่อนอาหารแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้อาหารอีกทีหนึ่ง วันนี้ไม่ได้มีอาการอะไรนะคะ ไม่ได้มี ก็คือปกติทั้งๆที่แม่อ้อมก็ไม่อยู่บ้านนะคะ ก็เลยปล่อยพี่ฝนไว้ แล้วก็ไม่ได้เปิดพัดลมก็กลับมาก็รีบมาเปิดให้ ส่วนแม่อ้อมขอขอบคุณ น้องน้ำที่เป็นเพื่อนแม่เอ๋มากนะคะ ที่ ส่งยามาให้หลบฝนเยอะมาก ยาบำรุงตับ ยาทาผิว แล้วก็วิตามินเสริมภูมิ แล้วก็มียาถ่ายพยาธินะคะ แล้วก็มียาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกไลซีนแม่อ้อมก็ไม่รู้อะยาอะไรคือเป็นวิตามินนะคะ เสริมหลบฝนด้วยนะคะ ให้มาเยอะมากเลยอะโดยที่ไม่ได้คิดเงินด้วยนะ แม่อ้อมขอขอบคุณแม่เอ๋กับเพื่อนของแม่เอ๋คือน้องน้ำมากๆเลยนะคะ ที่ช่วยเหลือหลบฝน หลบฝนฟื้นมาแบบอาการไม่ค่อยนิ่ง ปวดท้อง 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 นำโชค นำโชค นำโชคอยู่หน้าบ้าน
เดินกับชอบเหรอ
นำโชคอยู่หน้าบ้าน
ฮะ มาแล้วมาเดินกัน เดินกันแล้ว อ้วนพอกันแล้วเนี่ยตัวเท่ากันเลย ตัวเท่ากันเลยนะ
เดี๋ยวก็หนีเข้าบ้านนั้น อย่าทัก
คนรถขยะ
เหรอ
ตัวเท่ากันจริงๆนะพี่อ้อม
ฮะ
ตัวเท่ากันแล้วนะ ดูโชคนะ
โชคใหญ่อยู่ ขนฟูเลย ใหญ่อยู่โอ้ยสบายใจแม่ได้จูงเดินแล้วเนี่ย
วันนี้แม่ว่างช่วงนี้แม่มีพอมีเวลาพาลูกเดิน
เนี่ยดูสิเนี่ย ได้เดินสักหน่อยนึง เลยล่ะค่ะเป็นไงล่ะคะ FC เห็นไหมคะ ใครอยากได้ทัก ใครอยากได้ทักได้ทักมามา ฝนมามามา ฝนมามามา แล้ว มาไหมลูกไม่มาไม่เอาละ ทั้งหมาเห่าทั้งนำโชค เอาไหมลูก ว่าไง กำลังจะอึค่ะ เขามาวนเวียน ไม่อึอีก ไง ยังลูกนี่แค่ก่อนอาหารเดี๋ยวแม่จะต้องไปให้อาหารน้องอีกแม่ไม่ให้ฝนแล้ว เดีย จะอึไหมลูก อึไหมอ่ะ ไม่เอา เข้าบ้านดีกว่า ไม่เอา เข้าบ้านดีกว่าไม่อึละรำคาญมีคนมายุ่งด้วยไม่เอาละค่ะ <laughs> รอบเนี้ย ฝนฟื้นขึ้นมาก็จริงนะคะ แต่ฝนจะไม่ค่อยปกติยังเหมือนแบบว่าสติเขายังไม่ค่อยเต็มอ่ะ คือจะแบบนะแม่อ้อมบอก FC เลย เขาจะไม่ปกติ บอกไม่ถูกคือรู้ว่าหลบฝนไม่ปกติอะค่ะ ยังไม่คืนสภาพเดิมของเขาที่ว่า เดี๋ยวนะคะ FC คือสายตาของฝนยังไม่แบ๊วอะค่ะบอกง่ายๆว่าสายตาของหลบฝนไม่ปกติที่แม่อ้อมเห็นคือยังไม่มีความแบ๊วในสายตาเขาเลยเหมือนเขายังเหมือนสมองเขายังตึงๆอยู่แต่ว่าอาการชักอะ คือยังนะคะณเวลานี้คือประมาณ 6:30 นฝนยังไม่มีอาการอะไรคือตั้งแต่เมื่อวาน 10 โมงถึงวันนี้ 6:30 นนะตอนนี้นะคะยังไม่มีอาการอะไร แต่ว่ารู้แต่ว่าเขาจะหอบมากแล้วก็จะเหนื่อยแล้วก็จะลิ้นห้อยตลอดเวลานอนได้อะไรได้แต่ว่าสายตาเขาเนี่ยจะแข็งมากคือยังไม่ปกติ แม่อ้อมก็พยายามเช็ดหูลูบหูแล้วนะคะก็ยังไม่ปกติดีแม่อ้อมก็เลยปล่อยเขาเขาอยากจะเดินอยากจะเข้าอยากจะออกอะไรก็คือเอาที่เขาสบายใจ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ห่วงหลบฝนนะคะ